สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องต้อม Channel คนชอบเกมนะครับ เรามา เล่นเกม Angry Bird กันต่อเลยนะครับ นี่ มาลุ้นรางวัลกันหน่อยนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ นี่ Angry Bird ล็อกเป้านะครับ ตอนนี้เรามาถึงด่านที่ 23 แล้วนะครับ ได้ Angry Bird ตัวใหม่นะครับ นกชมพูนะครับนี่ตัวนี้มีพลังพิเศษยังไงมาดูกันนะครับ นี่อ๋อแต่หน้าจอได้จะกลายเป็นลูกโป่งนะครับ จะต้องไปให้ถึง หมูก่อนนะครับนี่แบบนี้นี่เองนะครับ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เหมือนพอเรายิงไปให้โดนหมูแล้วก็โดนสิ่งของนะครับ มันก็จะกลายเป็นลูกโป่งไปด้วยนะครับ นี่ <laughs> เราลองยิงเล่นเกือบหมดแล้วนะครับนี่มันก็จะกลายเป็นลูกโป่งแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็จะ ลูกโป่งแตกแล้วก็หล่นลงมาโดน หมูนะครับ เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับเราลองยิงเล่นกันนะครับเพิ่งได้ตัวนี้เป็นด่านแรกนะครับ ก็เลยเล่นเพลินไปหน่อยนะครับ นี่ปุ้ม แต่หน้าจอเห็นไหมครับ ลอยขึ้นไปลูกโป่งแตกก็จะกลายเป็นผ่านด่านนะครับ แบบนี้นี่เองนะครับ ใครมาถึงด่านนี้แล้วบ้างนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ นี่ ผ่านด่านเรียบร้อย ด่านต่อไปเป็นด่านอะไรครับ นี่ด่านนี้ก็ดูเหมือนไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ใช้ Angry Bird สีชมพูเหมือนเดิมนะครับ นี่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่หน้าจอ นี่แบบนี้นี่เอง ผ่านเลยนะครับ Angry Bird สีเขียวไม่ต้องเหนื่อยเลยนะครับ ดีใจนะครับตีลังกากันใหญ่นะครับ นี่ผ่านเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆที่เล่นมาถึงด่านนี้แล้วนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ส่วนใครยังมาไม่ถึงก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ถึงนะครับ นี่ ด่านใหม่นะครับ แต่หน้าจอเห็นไหมครับลอยเป็นลูกโป่งนะครับพอลูกโป่งแตกก็หล่นมานะครับ นี่ครับ Angry Bird นกหัวขวานมาแล้วนะครับโอ้ครับยิงพ้นไปบ้านดอนเลยนะครับ <laughs> ยิงไปไหนนะครับตัวนั้น <laughs> แรงเกินนะครับ นี่ตัวนี้มา นี่ลูกโป่ง หล่นลงมาครับ โอ้โหไม่โดนระเบิดนะครับ ตัวนี้นะครับ Angry Bird ขยายตัว10 เท่า ยิงออกไป ตุ้มโอ้โหไปขยายตัวตรงที่ว่างพอดีนะครับไม่โดนอะไรเลยนะครับ ผ่านด่านเรียบร้อยนะครับ